สวัสดีครับ
ยามิ
เทพามามานะ
สัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่เขาสุนโมนะครับเป็นพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพิธีการต่างๆนะครับบริเวณโดยรอบที่ผมมองแล้วเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปเดินรอบๆดูนะครับ
เนธรรม ขันติ
วิสุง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 
ธรรมัง
ปานาตาจะเกลิ นี่คือเป็นพิเศษ กรณีพิเศษอันนี้ ทุกคน สำหรับโยมผู้ชายที่เกิดมา จุดแก่ครูทุกองค์ จุดธูปให้ปู่ ขอนอบน้อมต่อธรรมคำสั่งสอน ขอนอบน้อม ต่อพระสงฆ์พระเจ้า ขอกราบนมัสการขอถวายความเคารพกราบนมัสการ สมความปรารถนาสมมโนรสสม ความตั้งใจที่เราได้เดินทางมาอนุโมทนาข้าพเจ้าในนามของฤาษีแห่งประเทศไทย ก็ได้กล่าวคำบวงสรวงเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามพิธีกรรม ของท่านพระอาจารย์และของท่านฤาษี จึงสวงสืบไปจึงขอเรียนเชิญท่านสาธุชนหลายน้อมใจโดยพร้อมเพรียงกันในการบัดนี้โดยทั่วกัน ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะโสมาสปฏิทิวังวดีปัญจเทมินะมัสสิโตหา นะโมท่านท้าวสาตาขิยักษ์มาขอกล่าวคำเชิญ ท่านท้าวจาตุมหาราชผู้เป็นราชาแห่งเทพธิดา ทั้งทิศมณฑล รังตรังชามิอิติปิพุทโธโสภควา พุทธบูชาธรรมชาสังฆบูชา โอปทาระโคตาโยคะมาวจราเจ้าพุทธามิ ธรรมทามิสังฆามิพุทธังนุภวังปุริสโตธัมมังนุภวังโตสังติทันตาสันติกยังพุทธังยาสังนังโภคังสัพพมหามามิธัมมังยาสังนังโภคังสัพพมหามามิสังฆังยาสังฆนังโภคัง สัพพะเพื่อนำในโอคังสั้นยอกรนมัสการกราบบูชา คุณธรรมพรอันศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าจะไหว้เพพิดา อันรักษาอยู่ทุกที่ลายจงมาช่วยไปรักจงช่วยปก โอมครูเทวะนามามิอปเทวตานังชยมังโทมสัพพอินทาเทวตานังเทมังโพ สาหลวงปู่ทวดพลสนาโตแห่งวัดเขาสุนโมของอาจารย์ที่เล็กในวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพุทธเจ้าทั้งองค์เสด็จมาเป็นศักดิ์และเป็นสีมากันครูบาอาจารย์ขวาปาปราเมียครูองค์สมจิตพุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิด้วยเถิดเอหิอุกาสะรัตนังกโรมังวันทามิสัพพทาอุกาสะอันรังโลเกเกกาสุเทวาสมหาราชสาภาเกเตปิตุมเห อารังโร เอหิอุกาสะครูบาอาจารยานังเอสังสี พระธาตุอาหารตธาตุปัจเจกธาตุแพ้สรังสีก็ ส่วนในมณฑลพิธีขอเสด็จมาสู่มณฑลพิธีเอหิอุกาสังธรรมสัพพทาอาจารย์ยาหัวอาตนาบารมีหลวงพ่อพิษแห่งวัดสมังหลวงพ่อเพียงแห่งวัดหนองหัว วัดนาสู่มณฑลพิธีเอหิเอหิบารมีหลวงพ่อเงินไปแล้วบูชาแล้วให้เกิดอานุภาพเงินล้านและสุขังสังไหลสู่เขารอบทิศและกิจ
โยโหหิชยันสุชยมังคาเรอปราชิตพันมังวาจากัมมังปราคินังปราคินัง
น้ำลงท่าก่อนก็ได้
พักก่อนยืนนานๆพักก่อน
ถ้าญาติโยม เอาบินให้รอบๆเลยนะบินให้รอบๆเนี่ยมุมนี้ด้วยการปู่ก็ มาบูชานะยังขาดทุนทรัพย์ นะขาดไป คนละบาท2 บาทคนละ
รวยกว่าเก่า อ้าวเขาดิเนี่ยอาจารย์ใหญ่อะเนี่ย
ตุ สาเค
อายังนามามิสังฆังนามามิตั้งนะโมพร้อมกันนะครับเพื่อรัตนาศีลติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
หิเกต เต คังติตา
ตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาธุเมสุนา ตุ ธรรมสวนการโอ ยัม
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา เทเวตังอายุวันตนังวันตนัง ยาวเน พานังสารนังเอตโยมาตังขมานาโสตานังวโรหิมังคารมุตตมังอเสวนาจะปาลานังปันตินานังจะเสวนาปุจาจะโสจะโภเมจะก อลังยถาภูตามเกตาจมนรามณิยาปนวยากลนาสเบงทวิลทางเยอาโหมุตาปาเจโหมา ภาลานาเวโสพระมะบโรยวานังสาตังสุตวาน อาเทวาตาจมโนจาวานังสาตังสุตวา ตาเตียสาตาเทวาตาจมโนสาเว เวหาปลานังเทวานังสาตาตาสาโนนิโตวิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอไหว้พระเกศเทวาขอเชิญพระเกศเสด็จลงมารักษาอายุได้9 ปีมาเวียนตามวาทิโตสา
กาทโยปิยาภาคังตาระปัตตัง
ตุมังหิปัตตา โลอิเตว เนพระมจาริโนยาตาตเนวตา ตุอันดา
ที่ขันน้ำ ติดเทียนน้ำมนต์ให้เรียบร้อย
ติยัมปิพุทธังชีวิตังสรณังคาจา มิ เต โส ธัมมจันโท
สาธุสาธุสาธุกาสากับดวงแก้วเจ้าทั้งเจ็ด
นะสา หะ โตปา ยโต
อันบังเกิดออกมาแต่พระพุทธเจ้ามาแต่ธรรมเจ้ามาแต่พระปัจเจกโพธิเจ้ามาแต่คอยผู้ขามุก
เน สังขยังโต โค โน ภะคะมิสัมปันโนนิสัทธาเท
สาธุสาธุกาสากาสากาสาข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าได้มาตั้งเหนือหัวแห่งข้าพเจ้าข้าพเจ้า
วมั สา นังพุทโธ ภะคะวะเอเต นะสัจวะ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญแก้วมณี
ปะทะ พุนัง
เจ้าขออาราธนาแก้วพระนมา
เน สังสยังสยังโสโค โนภะคะวะทานปารมวะทานอุป รมาตปารมิอุปปารมิเนสังสเมสัมปันโนภะคะวะเมสังสยังโส
ว่า
โโน
ปรารถนาไปไหนก็ตามขออยู่ศรีสวัสดีครอบครัววาจาปฏิเลสัมมังปตาธนวาจาปฏิเลสังตังปตา
ภะคะวะ เนสังสยังโส โค โน ภะคะ
วาจาสัตนาย
นะสังภะคะวะ
ผู้ณสถานที่ใดลูกหลานขออาราธนานิมนต์มา
กันติปรมาตปารมี
พุทธังอาราธนานั่งสัมมาทิศตะวันออก
ตังโส หุสาจะ
หลวงปู่ทวดเปี่ยมน้ำทะเลขึ้นแล้วให้ประสบความเจริญ
สังสยังโส โค โน ภะคะวะเมตตาปรมาติตาจรณธรรมสังวะอุเปกโนภะคะวะ
มีแต่ความ มีพุทธาพิเศษ นา ให้รวยทันตา
สัมโพธังทังรัตนัง
รวยทั้งกลางวันรวยทั้งกลางคืนรวย
จรณธรรมสัมปันโน
มหา ในการได้
มเยติอริยปโรปริยปตินาสานุสเตละสังวัง
ดังหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
เป็นเปียกด้วย
สัมปันโนอาสัมปันโนอุปาทิสตาจนะจรณะโนภะคะวะปริวาติตาปริ ดาเนธัมเมธัมเมรัตถจาริสุปตา
ตังสุตวาปูเชมิตังชัย
เท
มันนิดเดียวแต่มันก็ใช้คุ้มค่านะ วันนี้เคยมีท่าน เกจิอาจารย์ที่โด่งดัง
สุดยอด
แห่งยุค
นัม
ก็บูชาข้างล่างก็ขอเชิญญาติโยมอยู่ข้างล่างก็ได้ หรือจะอยู่ข้างบนก็ได้หรือจะอยู่ข้างล่างก็ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่เขาสุนโมนะครับวันนี้มีพิธีวิธาพิเศษวันคล้ายวันเกิดพระอาจารย์ตี๋เล็กนะครับเขาสุนโมนะพระอาจารย์ตี๋เล็ก นะปัญญาสาโลนะครับตอนนี้ก็ทางขึ้นไป นะครับก็จะเป็นบรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู ต่างๆสิ่งประกอบต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะครับบริเวณโดยรอบนะครับอันนี้ก็เป็นข้างบนก็จะมีพิธีมีอะไรต่างๆนะที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอชนแดดนะครับ
บอกว่าเบอร์มันมีนะในนั้นน่ะ เขาบอกติดต่อไม่ได้ ผมบอกผมไม่รู้เรื่องผมก็มีแต่ประชาสัมพันธ์อย่างเดียว
เอาเบอร์ไหนไปลงครับพระเดชพระคุณ
เอา ที่พี่ให้ที่ห้อยไปอ่ะ ที่ห้อยหน้ารถอ่ะ
อาจารย์ ตาลิน ใส่หน้าแล้ว มีคนตาบอด คนจะทำอะไร
สมองมาใจเลย